วัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Blox fruits นะครับ แล้วผลปีศาจที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือผลเมโระ เมโระของโบอาแฮงค็อกนะครับ ผมเก็บเวลถึงร้อยแล้วครับ แป๊บเดียวเองเก็บโคตรไวเลย เพราะว่ามันเป็นผลระดับแบบมันไม่ค่อยดีอะเนาะมันก็เลยเก็บเวลไวนะโอเคมาเริ่มที่ skill แรกเลยนะครับ skill ตัว Z นะครับ skill เวลหนึ่งนะครับ skill ชื่อว่า Mellowing Heart นะครับก็เข้าไปกด Z ครับ ปั้งฮะเป็น skill หมู่นะฮะ แล้วแข็งเป็นหินประมาณไม่ถึงวิอ่ะ ศูนย์จุดห้า นะครับ ต่อไปครับ skill Arrow of Imprisonment นะครับ เป็น skill ยิงธนูความรักนะฮะ นะฮะ เห็นปะรัวนะ ถ้ายิงไกลๆอ่ะ มันจะเป็นหมู่แบบกระจาย แต่ถ้ายิงใกล้ๆมันจะแรงมากนะครับ ต่อไป skill เวลห้าสิบนะฮะ อันนี้อ่านไม่ออกแล้ว <laughs> โอ้โห เจอโปรเซ็งว่ะกูจะ test skill ทำไมต้องมาเจอโปรด้วยเนี่ย แม่งตายไป ทำไมมันตายง่ายงั้นอ่ะ <laughs> โอเคครับ ต่อไป skill เวลห้าสิบนะครับ skill ตัว C นะฮะ ลองกดดู skill นี้เป็น skill หมู่เหมือนกันนะครับ ปั้ง เห็นไหมแข็งเป็นหินนะประมาณ ประมาณวิหนึ่งป่ะเมื่อกี้ เออ ประมาณวิหนึ่งนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ตัว V นะฮะ ulti นะฮะ Secret Kick นะฮะ เป็น skill แบบเป้าหมายเดียวครับ กด V ค้างแล้วก็ปล่อยไปเลย นี่ครับ คนที่ถูกเตะจะเป็นหินแล้วก็กระเด็นด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับสี่ skill สั้นๆครับ เดี๋ยวทวน skill ทีนึงนะครับ skill ตัว Z นะครับ นี่ครับ เป็นหินหมู่นะฮะ skill อันนี้เป็นยิงธนูนะฮะ ไม่เป็นหินนะครับ อันนี้ไม่เป็น ส่วน skill ตัว C เป็นหินหมู่เหมือนกันครับ ส่วน ulti เป็น skill เป้าหมายเดียวนะฮะ อันนี้แรงนะ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เห็นเขาบอกว่าไอ้ผลเนี้ยเหมาะสำหรับใช้ พี วี พี กับคนครับ ไม่เหมาะเอามาฟาร์มมอน เพราะว่า skill มันแบบไม่ได้วงกว้างเนาะ ก็ประมาณนี้ฮะ ใช้ก็ไม่ไม่ไม่ยากครับ แค่ใช้ให้โดนเฉยๆ <laughs> ก็ผมพยายามจะทำเอ่อผลปีศาจมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าคงไม่ใช่ทุกคนที่กินทุกผลที่ที่เจอใช่ปะล่ะ เพราะว่าหลายๆผลมันก็กากไง เป็นพวกผล common ผล rare อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีคนใช้นะ ผมก็จะทำคลิปมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป บ๊ายบาย